ครับก็สวัสดีครับกับผู้ Chao Service หน้าทวีตนะครับนะวันนี้ก็มาพบกันแล้วนะครับนะ กับไอ้คันนี้เชฟ ตัวนี้น่าจะเป็นปี00405นะครับนะคันนี้ค่อยตาร่องจันครับ คันนี้ก็ลูกค้าได้นำมา มีปัญหาครับ ระบบความร้อนนะครับคันนี้ก็ได้ผมก็ทำการให้น้องๆได้เช็คเลยแหละครับนะแต่ว่าก่อนนานก็คือผมตรวจสอบเลย มาเลยเนี่ยครับติดเครื่องตั้งมาจังว่าเครื่องร้อนพอดี น้ำดันขึ้นทางหม้อพักนะครับนะขึ้นเป็นฟองอากาศเลยครับผุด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  ก็ได้ทำการ เช็คเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้น้องๆก็เปิดควาซุปเลยครับคันนี้ ก็ คันนี้น่าว่าตอนเฮดของมันครับนะคงจะมีปัญหาครับเบรกๆนะครับนะที่ว่าวิ่งไอ้น้ำแห้งก็คงจะมีปัญหาเรื่องหม้อน้ำโรยหม้อน้ำโรยเขาเปลี่ยนหม้อน้ำไหมไม่ได้ครับนะเดี๋ยวมาเลยหม้อน้ำครับ นี่ครับเห็นลูกค้ารอยเปลี่ยนหม้อน้ำไหมไม่เล่นครับนะ คงจะเปลี่ยนมีปัญหาหม้อน้ำมาก่อนเลยที่วิ่งน้ำเอง พอน้ำเองปั๊บถึงก็เขาไม่ได้วิ่งไอ้ดับกลับเลยก็เขาก็เลยใช้มาเรื่อยๆนะครับนะ มันคงจะไม่มีปัญหาที่กับตอนนั้นครับ แล้วก็ <coughs> เขามาเล่นนะครับพอได้เปิดกว้าซุปเลยเดี๋ยวได้เห็นนะครับนะ นี่มาเล่นในนี้ก่อน ในจุดของ เสื้อซุปก่อน ลูกซุปเลยก็อย่างสวยเลยนะครับนะโอเคเลยกันนี้ลูกซุป ปลอกเลยก็ช่วยห้ามมากเลยครับ นี่รองเลยครับครอบเลยครับครอบปลอกเลยก็ไม่ขึ้นที่นะครับนะ เรียบดีเอา <coughs> รุ่นนี้นะครับนะรุ่นนี้แต่ว่าวิ่งไอ้น้ำแห้งนะครับนะเกิดวิ่งไอ้ดับ ส่วนมากมันจะเยี่ยมนะครับรุ่นนี้เยี่ยมประมาณสัก อย่างไม่ได้ก็คือซ่องโลกอยู่เลยครับซ่องซุป แต่พยายามพิจนะครับนะ แต่ว่าความร้อนคือไม่สักนิดเราก็จอดซะก่อนเช็คน้ำเช็คได้ก่อนบางทีเกิดโปรเก่าๆอาจจะโทน้ำเนี่ยครับเห็นมานี่โทน้ำเลยครับโทน้ำเปื่อยไป ครับ แต่คันนี้ก็คงจะดับไปหมดครับระบบน้ำ คือดับไปลูกค้าเรียบร้อยเลยครับคันนี้ครับนี่ก็ผมมาท้ายให้ดูก่อน นะครับนะครับมาดูสาเหตุครับนะ สาเหตุของมันนี่นะครับเปิดกวาดซุปเลยครับนะ นี่ครับปะเก็นมันเล็บนะครับนะนี่ระวังนี่ครับนะนี่มันออกคางอันนี้ คันนี้ออกคาง นะครับ คันนี้ นี่ครับนี่ไม่มีเลยครับนะช่วงไอ้ ระวังนะครับระวังซุป นานนี้ก็ไม่ไหวครับแต่ตำถาจะมีดำๆน้อยๆครับนะ แต่ที่นักๆก็คือออกคางนะครับนะ เนี่ยออกคางซุปซ้ำนะครับนะจุดนี้เลยจุดนี้เลย คันนี้ก็คงจะส่งไปเช็คน้ำ เช็คน้ำแร่มีปัญหาได้มั้งแต่ว่าเช็คน้ำแร่ไม่มีปัญหาได้ก็คือไอ้ทางร้านเขาลูบหน้าฮิตครับ ลูบหน้ากวาดซุป คันนี้ตาน้ำก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับดูนี่ตาน้ำโอเคนะครับนะ ดีนะครับเครื่องรุ่นนี้ ควาสูบมันไม่ก่อยแตกครับดีอย่างนั้นนะครับนะคือเราปาดนาปาดได้ สักทีก็โอเคครับแต่ก็สั่งปลากินของเทมาใส่ก็จบนะครับนะราคามันก็ไม่ว่าแพงเลยครับรุ่นนี้ แต่ใต้ดีนั่นคือพยายามอย่าวิ่งในน้ำแห้งครับ เช็คเล่ความร้อนความร้อนเรียบร้อยนะครับนะก่อนออกเดินทางเดี๋ยวได้ก็เล่น้ำในหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วก็ดมเล่ข้างๆมั้งครับพอรถเก่าๆมันละลายหลายปีนะครับนะ เราต้องเช็คระบบน้ำให้เรียบร้อยครับก่อนเดินทาง มันปลอดภัยกับเราด้วยกัน <coughs> ถ้าพลาดพลังแล้วไม่ใช่ได้ครับมันเสียลูกเบิ้ลเพครับเพราะว่าถ้าเกิด น้ำแห้งน้ำไร้ลูกสูบเย็นครับดูดเนียน เราต้องตีปลอกไหม ครับ รุ่นนี้ต้องใช้ทำปลอกไซส์อย่างเดียวนะครับนะ ถึงจะโยแมนไม่โยครับ ควักไปกันครับกับคนที่ใช้รถนะครับนะดูแลเรื่องน้ำดูแลโทน้ำตัวนี้นะครับนะแต่รถวิ่งหลายๆกิโลหรือว่าเป็นหลายๆแสนโลนะครับนะให้ช่างก็ตรวจดูบ้างนะครับนะตรวจสอบมั้งระบบโทน้ำตัวนี้เนี่ยครับนะหรือว่าประมาณสักแสนกิโลขึ้นไปนะครับนะเราขอให้ทางช่างก็เปลี่ยนโทระบบโทน้ำสักทีนะครับนะระบบน้ำระบบเล็บเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับนะ โอเคนะครับนะคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากคือผมมาแชร์ประสบการณ์กับเกี่ยวกับ พวกประกินควาซุปนะครับนะคือ ระบบน้ำระบบอะไรเนี่ยครับนะคือ ให้ทุกคนได้ดูกันครับนะครับ ก็โอเคนะครับนะกับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับนะขอฝากไว้กัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามให้กับปู Chao Service นาทวีกันนะครับนะ แล้วผมจะลงคลิป ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับนะครับ โอเคนะครับกับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ